สวัสดีครับผม มาเมืองอ้ายนายเสียหญ้ามันนะครับ เสียหญ้ามันบายอ้ายนายสายซาวครับผม อ่า ขอบคุณนะครับ
ซับถิ่มบ่ได้ในมัน
เออ มันกับซับทิมมึงเนี่ย
มันข่อยมือข่อยซับถิ่ม
เออ เขาเห็นว่ามันบ่ได้เกิดครับ มันหุ่นหุ่นมันเนาะมันเหี่ย
เอาผมว่า
อ๋อ หุ่นมันครับ หุ่นมัน
ซับถิ่มเลยมันข่อยร้าย
เออตรงนี้ครับ คุณน่ะ เราเสียหญ้าเก่งเก่งหาเสียท่าพิสดารกันนะเสียงใด เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออ เพื่อนเพื่อนหากองดากเสียเนี่ย <laughs> คุณน่ะ เสียได้เบิดสุธา เออคุณน่ะหาพุ่นว่า <laughs> เมืองเราเฮ็ดไป เออโอ้ยเนี่ยเฮ็ดเป็นเบิดเนาะเนี่ย
ไปไงแบบได้หมด
อาคารเสียนี่คานเสีย เอามันเจ้าเจ้าสิเสียจั่งใดก็ได้บ่แม่นบ่ เออ
นอนเสีย
คุณน่ะ อ่าเก่งคักแน่เอ้ยเราเสียได้ทุกท่าโลดเฮ้อ อืมครับอ้ายนายสายซาวเราน่ะ เสียขยันคักแน่เอ้ยฮะ <coughs> บ่ พี่มึง ป่ะ ต้นคือเอียงๆนั่นก็ซั่นน่ะ เออบ่พุ่นต้นข้างเข้าวาสนาแหม เออนั่นล่ะมันมันตัวจริงหรือตัวปลอม ของจริงคือปลูกบ่ตรงไป เอาออกเลย เออ นั่นล่ะ เออ มันออกบ่บ่ตรงปก มันบ่ได้ปลูก อ่าเสียเสียรายวันกันน่ะ ไปห้องน้ำ อ่ะเมาเมาเมา อืมเมาครับคุณน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่น อ้ายแฮะคุณน่ะ เก่งคักคนนี้หยังแหน่ไงทวนๆอยู่นี่ เออ เนี่ยโอ้ยเนี่ยเมื่อยบ่เจ้า ครับผมคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับไอ้นายรถเสียใหญ่เก่งเก่งครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ยไงแล้ว